ช่วงน้ำใจไทยเพื่อไทย ตุ๊กตาน่ารักน่ารักเหล่านี้เกิดจากแนวคิดของคุณหมอคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่นำเครื่องมือจัดฟันจากคนไข้ ซึ่งจัดฟันเรียบร้อย แล้วต้องถอดทิ้งมาล้างทำความสะอาดฆ่าเชื้อ ก่อนนำมาเป็นอุปกรณ์ในการประดิษฐ์ตุ๊กตาจัดฟัน เพื่อจำหน่ายหารายได้ ช่วยเหลือเด็กผู้ด้อยโอกาสเป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่ได้มีรอยยิ้มที่สดใสกลับคืนมาอีกครั้ง
ส่วนหนึ่งที่เราได้มาจากคนไข้เนี่ยมันก็เพียงพอแล้ว แล้วก็ทำยังไงที่เราจะตอบแทนสำหรับคนในสังคมของเราได้บ้าง ก็เป็นที่มาว่าไม่เคยคิดว่าเราจะขายเพื่อตัวเราเอง และจากการที่ต้องทำคนไข้ปากแหว่งเพดานโหว่ค่ะ ก็รู้สึกว่า เขาต้องการความช่วยเหลืออย่างมากมาย
รู้สึกภูมิใจครับที่ได้มีโอกาสเล็กๆน้อยๆในฐานะที่เป็นทันตแพทย์จัดฟันในการ ใช้สิ่งที่ดูเหมือนไม่มีประโยชน์แล้วกลับมาสร้างใหม่ให้เกิดสิ่งที่มีประโยชน์
คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีค่ะ แล้วก็เราก็ได้ช่วยเหลือผู้ป่วยไปหลายรายแล้วค่ะ บางรายก็รักษาตั้งแต่แรกเกิดไปจนโตเลยอะค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงมาก แล้วก็อาจารย์ก็ต้องพยายามหาเงินเพื่อจะมาช่วยผู้ป่วยเหล่านี้ค่ะ
รายได้เนี่ยอาจารย์ได้นำไปใช้ในส่วนอื่นด้วย เวลามี เหตุต่างๆเกิดขึ้นอันได้แก่ผู้ประสบภัยจากแผ่นดินไหวจากสึนามิหรืออุทกภัยทั้งหลาย
เราคิดว่าจะสามารถช่วยเหลือคนรอบข้างอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่มากนัก แต่ก็ได้คืนสู่สังคม ได้คืนสู่ประเทศของเรา ก็อยากจะช่วยเหลือเด็กที่ ด้อยโอกาส เพื่อให้เขาได้มีโอกาสที่จะมีชีวิตที่ดีในสังคมได้
เรื่องจริงผ่านจอ